สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเกิดของตลกสาวตุ๊บตับไก่ทองพี่น้องค่ะ กะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศอ่าศิลปิน ศิลปินทุกๆคนเพิ่นมาอวยพรวันเกิดให้ตุ๊บตับไก่ทองพี่น้องกะถ่ายไว้เบิดขึ้นแล้วล่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าหัวแต่มาเปิดคลิปพี่น้องเออหัวแต่มาเปิดคลิปตอนเตยล่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกะขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่ออนไลน์มาให้อวยพรให้เด้อพี่น้องตุ๊บตับก็ได้เฮ็ดมาไล่ ของข้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีไล่ซื้อผู้ใดเนี่ยเดี๋ยวตุ๊บตับสิโพสต์ขอบคุณอีกเทียเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง
Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เอ้วเอ้ว
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday Happy birthday
Happy birthday ตั้งโต๊ะ แค่
Happy
เย้
Happy birthday ครับพี่สาว
Happy birthday นะ
ขอให้เฮงรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
Happy birthday นะครับ
สาธุสาธุสาธ
ขุอให้อย่าจมลงเฟซหลายเด้อ
เช่าจมราคาพอจมแล้ว อายุหลายแล้ว
นั่นแหละขอให้
สาธุน้ำเด้อ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆปังๆ
เดินทางปลอดภัยนะบ้านเสร็จไวๆ
ไปกว่านี้
จะได้ไปกินเบียร์ยุหัน
วะ
อ๋อแขกเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องยุทธขอบคุณไอเตอร์ไอเต้าเต้ยนะคะ ขอบคุณพี่นาราแมนค่ะ
ฝาก
อย่างเนี้ย
โอ้
โอ้
ย
ยเอาอันนี้ขึ้นไปเอา
โอ้ย แรกกันเลย
เอาไปกินเลย ได้ข่อยจองอันนี้เนี่ย
โอเค
ตอนนี้เป็นพี่ตับนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เต้ยนะคะ ขอบคุณ น้องยุทธ
Happy birthday ครับ Happy birthday มากมาก
ขอบคุณนาราแนน
พลาทิพย์วิ่งมาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปแล้ว
พี่ซีวิ่งมาแล้วก็เพลงตอบ
เนี่ยละเสีย
คุณบอกโอ้คือเซ็กซี่แท้
ดิ้ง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 
โอ้ยเสียจะอยู่ใส่ดอก
โอ้ยมามาเอามาเอา
เดี๋ยวใช้เสียก่อนมัน
เล่นแต่ธรรมดาไปก่อน
มันจะบอก
โอ้ยโผล่ค่ะคุณหมอ
โอ้ยมาไล่เฮ็ดดีไรเว้ย เฮ็ดดีแท้ใส่ใจแท้
ขับแก๊สดี
ใส่ใจอะไร
อันนี้ Happy Birthday ของตุ๊บตับนะคะสุขภาพร่างกายแข็งมืดแท้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไป
รวยรวยรวย
รวยค่ะแท้ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอให้พ่อนี่กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะใส่ใจ
มืออื่น มืออื่นเดินห้างไก่มื่อนี้เขาต้องได้มาตามกว่าพุทธสามพัน
พอแม่นแล้วเขาต้องตั้งเป้าไว้สามพัน ใส่ใจบักคักพี่น้องผลเย็บให้ตีบักคักเอองวดหน้าเป็นแบงค์เนอะ ดีไรดีไร
เอาจะ
ขอบคุณพี่เจนนี่นะคะ พี่น้องเพิ่นมาไล่ของขวัญวันเกิดน้องตุ๊บตับไก่ทองนะคะ ขอให้พี่สาวได้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะเด้
ค่ะมีความสุขมากๆนะคะฮักแพงกันค่ะ
อ เอ
Happy birthday น้องตุ๊บตับครับ
๊ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พระเอกมากๆเลย มา ขอให้พี่พระเอกปังยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ กอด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 จุ๊บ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 
Happy birthday Happy birthday พ่อด้วย
เจ้าไม่ได้เกิดมื้อนี้
นี่พ่ออยาก Happy birthday ตัวนี้ไง
อ๋อ ขอบ
Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยเงินทอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าป๋าหนึ่งดิน ขอบคุณพี่เตยอภิสิทธิ์นะคะ จะมาเป่า
อยู่ดีไม่แห้งตลาดเด้
อ๋อ
อ
ไอ้กุ้งกับแม่
มันมันปังปังครับผม
สาธุสาธุ
เอาใส่ใส่เอาใส่
บ่มีบ่มีมงกุฎ ขอบคุณ ขอบคุณไอ้กุ้งหลายๆค่ะลำรวยลำรวยเด้อ กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะเด้อ
การเหมือนกันเฮงๆปังๆ
นี่เจ้ามาค่ะ ว้าวก็ใส่ใจแท้ว่ะ
อ้าวกะฮักเนาะ
อ๋อ ฮักคือกัน ขอบคุณมาลัยจากเจ้ามาร์กนะคะ
ขอให้มี แล้วก็ ปังๆตลอดไปนะครับ
สาธุสาธุขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ไม่ยังไงเนี่ย
ซินเจียยู่อี่นะ
ว้าวตุ๊ดจีน
มันตัวจีนมาแมนบอก
วันเกิด วันเกิด
บอแมนตัวจีน
วันเกิดตุ๊บตับไก่ทองแหม
เอาเหรอ
เออ
Happy Birthday นะครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ
ใส่ใจปะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้คนละเสีย
โอ้ยอ่ะมันมีแต่อย่างซะดิโอ้ยตลกดีให้ พ่อเศรษฐี
เอา อยู่แล้วตุ๊บตามไหลกันซ่อมไว้แล้วเนาะ
นะ
เมื่อไหร่ล่ะ
<laughs> ว่าว่าตลกของข่อยละเจ้า
เมื่อไหร่ล่ะสุขภาพเกิดตุ๊บตามนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงปังๆแล้วก็มีความสุขมากๆมีความสุขในทุกวันร่าเริงในทุกๆวัน
ขอบคุณนะคะ ค่ะ อ่าสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ขอบคุณพระเอกโบหลายๆเด้อค่ะเด้อ
มันหมานเด้อมื่อเนี่ย
หักหลายหักหลายเออขอให้กลับ
ปัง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 
กลับขึ้นไป
ปังปังนะครับตุ๊บตามกับปังปังเลยโอ้ย
อ่าอยากจะมา จะมาปลดของเขา จากการเตยลานะ
จ๋า
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นว่าได้เว้าแบบเต็มที่
อ่า
เออวันนี้มาขอบคุณอีกรอบ
ครับ
ขอบคุณพี่พระเอกหลายๆนะคะเด้อแบบว่า
ครับรักรักรัก
ป้าเพิ่นใส่ใจบักคักพี่น้อง
ฮักน้องฮักน้อง
เพิ่นออกฉากเพิ่นถือขึ้นมานำเลยนะคะพี่น้อง
ย่านน้องบ่ขึ้นเตยล่าย่านแบบว่า
อ๋อยังมาขึ้นเตยล่า
ย่าน ย่านแบบว่าเขาเดินทางไกลไงมื้อเนี่ยไอ้ก็เลยเฝ้าให้ก่อนหมู่
แมนค่ะ แต่ว่าหนูพันเล่นเล่นจนซอดแจ้ง
ครับปกติตุ๊กตาก็ขึ้นตอนใจอยู่แล้วแต่ว่ามื้อนี้มันไกลแห้งไงก็เลยแบบ
<laughs> จ้า แมนค่ะประมาณห้าชั่วโมง
ย่านน้อง
ขอบคุณนะคะ ว้าว ว้าว
มีความสุขมากๆนะครับขอให้
ขอบคุณนะคะ
ร่ำรวยเงินทองมีแฟน กับเพลงหลาย ๆ
ค่ะ
ดัง ๆ นะครับ
สาธุสาธุเช่นกันนะคะขอให้ปังๆดังๆเหมือนกันนะคะ
ครับ โดยโดยขอบใจหลาย ๆ
รักรักรักจุ๊บจุ๊บ
จุบก่อน
เอาแล้ว <laughs>
ขอตุบเทียหนึ่งหน่อยวะ
ฮะ
ขอตุบเทียหนึ่งหน่อยวะ
จุ๊บจุ๊บมันเป็นตุ๊บเฮ้ยตลกดีให้
เอาตุบตับแม่ก็ต้องตุบเทียหนึ่ง
อ่ะดาราช่องตุ๊บตับได้หนิพี่น้องคันท้ายโลกนี่คนเบิ่งสามหมื่นอัพ
เป
เอิ
ด
อ
เจอกันเลยบ่มีหยังให้หรอกครับมีแต่อันนั่นน่ะล่ะ
อันไหนล่ะ
ก็รู้กันอยู่นั่นล่ะ
เอาเอาเอาคือเขา <laughs>
Happy birthday ต้องรับก็น้อย
Happy birthday ท่านอุบลอ้าวอบอุ่นมากเลยขอบคุณพระเอกหน้าเดียวนะคะมาไหนก่อน
มาสแกนหน่อย
เอาเอามามีมาไล่คืออะไรอ่ะสแกนเอา <laughs> ว้ายพี่น้อง
มันมาติดอ่ะ
เอาพีดว่าแม่ธนาคารเถื่อนได้เนี่ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย <laughs> ขอขอคอยขอคอย <laughs> ขอบคุณนะครับตั้งยี่สิบห้าบาทคุณนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปซื้อเอาไม่มีของวนให้หรอก
ฮะ
อันนี้ก็คือเอาไว้จ่ายค่าห้อง
<laughs> ให้พี่ตาบอกใจค่าห้องใจค่ารีสอร์ทบอกเพราะว่าพี่ตามนอนในห้องสองร้อยเนาะเออ
สองร้อยได้อยู่ประมาณอ่ะยี่สิบกว่ามือ
<laughs> บาทที่สิงแล้วนะนะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้น้องปังปังปังอยู่แล้วก็ปังยิ่งๆขึ้นไป
ปัง
โอ้ยเสียงดังก็ล่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะว้าวขอบคุณต้นตาลนะคะเอานี่
มีคือกัน
เออ
มีคือกัน
มันแล้วมันแล้วพี่น้อง
จะเอาว่าเอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้เต้าไอ้เต้าต้นโอ้ย ขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะครับ เอาจะเอาเอา
<laughs> เอาแหวนนี่ยังเนี่ยคือไงแท้
เอาอันนี้ละแหวนบัตรแท้
<laughs> ใบไม้ตัวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
จะเอาว่าเอา
เอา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 ว้าวสแกนเหรอใช่สูตรเต้าหยองซะเนี่ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนตา
<laughs> โอ้ยอย่าซาดูขอบคุณพระเอก
มาสแกนบ่ได้
เอาขึ้นมาได้ขอบคุณพระเอกต้นน้ำนะคะบาสเกิดวันไหนเนี่ย
สิบห้ามิถุนา
สิบห้ามิถุนาโอ้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะย้อนหลังขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ใส่ใจมากเลยรักนะคะ
รักนะ
ขอบคุณค่ะ
สิบห้ามิถุนาเดี๋ยวจะย้อนหลัง
สิบห้ามิถุนาอ่ะปิดวง เออได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ขอบคุณค่ะ